โดนครับท่านผู้ชม นี่เป็นไงท่านผู้ชม โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมธนากรวิชชิ่งกคนติเบตอุดรธานีหรือว่าหจกธนากรวิชชิ่งไทยแลนด์ของเรานี่เอง วันนี้ เราก็มีหน้าไม้ ซุปเปอร์โอเวอร์ท็อป แต่ว่า ก่อนหน้านี้ เรามี พานท้าย ไม่กี่รูปทรงแต่ว่าวันนี้ เรามาจัดให้ ซุปเปอร์โอเวอร์ท็อป ของเรา มีทรง กำคอ กำคออะไรนะ
กำคอร่องนิ้ว
กำคอล่องนิ้ว
อ่ากำคอร่องนิ้วมีสองไม้ดังนี้ มาดูกันครับ
โอ้
ก่อนหน้านี้
ผู้ใหญ่บ้านมาเองนะ
มันสุดยอด หือไหมครับ คุยทั้งวันวันนี้ ติดตามได้ ในช่อง TikTok เพราะว่าผมลงไปหลายคลิปแล้วหือมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สเปคตัวนี้นะครับนั่นก็คือหน้าไม้ ซุปเปอร์โอเวอร์ท็อปนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าไม้ยิงปลาที่ผมติดศูนย์หน้าศูนย์หลัง fiber optic ให้ด้วยนะครับศูนย์หลังสามารถปรับระดับได้หลายระดับมากนะครับนี่เห็นไหมนี่ปรับสูงต่ำได้ครับตามลำดับครับ ท่านผู้ชมไปใช้ยิงไกลยิงใกล้ยังไงเดี๋ยวไปปรับเอาอีกทีครับแล้วก็ ไปทดสอบนะครับว่า ถ้ามันไกลขนาดนั้นเราควรที่จะปรับไปกิ๊กไหนยกขึ้นยกลงต้องไปดูกันอีกทีนะครับส่วนต่อมาครับ ไกเซฟสแตนเลสสตีลครับนี่ของ ที เค เองนะครับของธนากรเองนะครับผลิตเองนะครับ ส่วนรางเป็นราง X นะครับเป็นราง X ของยี่ห้อ F-Man Thailand นะครับรางตัวนี้มาตรฐานสากลนะครับเจาะไล่เบาให้ด้วยนะครับคือซื้อไปมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วก็ใช้กันยาวๆ สุดยอดจริงๆโอ้เอ็กโคว่ะสุดยอดนะครับ นี่ไล่มาตั้งแต่หลังปีกจนถึงปลายเลยนะครับ
โอ้โหโคตรไล่เบา
นี่โคตรไล่เบามฤตยูจุกูนะครับ
อืม
ส่วนนะครับ ปลายสุดจะเป็น ศูนย์เล็งมี fiber optic ยิงตอนกลางคืนได้ด้วย สุดยอดครับ ส่วนต่อมานะครับปีกสแตนเลสสตีลรับน้ำหนักยางได้ไม่ต่ำกว่าห้าเส้นครับใส่ไปเลยนะครับ ถ้าขึ้นไหวคุณก็จัดไปนะครับ แล้วก็มี roller ตัวนี้ roller เราแถมให้ฟรีครับ ที่คั่นปีก ที่คั่นปีกตัวนี้สำคัญไหมรับประกันเลยว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเอาไปใช้นะครับปีกไม่โยกไม่คอนทำให้ท่านผู้ชมยิงปลาแม่นขึ้น ใช้ได้นานขึ้น รับประกันเลยท่านผู้ชมต้องมีในปืนท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันใช้ดีใช้ได้จริง confirm ครับ ส่วนต่อมาครับ น็อตข้างล่างเราตามมาให้สองตัวนะครับ กระบอกสาย พี อี ที่จับขา พี อี นะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสสตีลหนาสามมิลไอ้สองมิลนะครับแถมฟรี กระบอกสาย พี อี หนึ่งกระบอก ยางหนึ่งเส้นสิบสี่มิล ลูกดอกของเราให้เป็นทองเหลืองไปนะครับเชื่อมทองเหลืองแจ๋วๆเลย สี่จุดห้า เซน เอ่อ สี่จุดห้า มิลนะครับถ้าไม่ใช่เชื่อมทองเหลือง เอา
เยี่ยมกัน
หมดไอ้สัตว์ถ้าไม่ใช่เชื่อมทองเหลืองนะครับ เวลาไปยิงนะครับขึ้นอ่ายางเยอะๆเส้นนะครับเงี้ยงลูกดอกจะถอนนะครับหรือว่ามันจะเปิดขึ้นมานะครับมันจะมันจะพังอะลูกดอกจะพังนะครับอันตรายมากๆนะครับแต่ว่าของเรารับประกันเลยท่านผู้ชมทำไปเถอะใส่ไปเถอะนะครับยิงไปเถอะนะครับไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับแล้วก็นะครับส่วนต่อมานะครับ เป็นพานท้ายนะครับทรงเดียวกันตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักครับตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่นะครับ
ดูลายดิ
ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ประดู่ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักครับสีจะต่างกันนะครับไม้สักจะเป็นสีทองอ่อนๆนะครับเพราะว่าผมผลิตมาจากไม้สักทองนะครับสวยงามมากๆนะครับส่วนไม้ประดู่นะครับจะออกแดงติดกำพีแบบนี้ครับทุกกระบอกครับสวยงามนะครับจะมีกำพีแซมเข้ามานะครับเป็นลายไม้ตามธรรมชาตินะครับ
นอกจากยิงปลาแล้วยังซื้อไปโชว์ได้ด้วย
สุดสุดยอดครับเอาไป
สวยมาก
ห้อยเลยนะครับการที่เราใส่รูเลอร์แบบนี้นะครับถ้าเป็นปืนทั่วไปนะครับมันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาเรายิงเนี่ย ตัวยางจะไปฟาดกับรางอลูมิเนียมนะครับมันจะดังแป้งแป้งแป้งนะครับบางทีปาล์มตกใจนะครับแต่ว่าผมรับประกันให้เลยตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาครับ
มันเสียงดัง ใส่แล้วดังไง
ดังตุ้ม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 นะครับดังนุ่มมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับ
อ๋อ
จัดโปรไปเลยลดราคานะครับเออกูไม่ลดหรอกนะเพราะว่าคุณภาพเราดีขนาดนี้ขายเท่าเดิมครับ
อ่าฮะ ใช่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ย
บาทครับ มาเดี๋ยวผมจะตั้งรหัสนะครับพานท้ายนะครับก่อนอื่นนะครับมาจะผมจะอธิบายให้ฟังครับ ทรงมือสอดตัวนี้นะครับทรงมือสอดตัวนี้ ซุปเปอร์โอเวอร์ท็อปใช่ไหมรุ่นซุปเปอร์โอเวอร์ท็อปนะครับจะเป็นรหัส เอส พี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นไม้ สักทอง เอส พี ศูนย์ สอง จะเป็นไม้ประดู่นะครับ เอส พี ศูนย์ สาม ทรงกำคอร่องนิ้วจะเป็นไม้ประดู่
กำคอร่องนิ้ว
เอส พี ศูนย์ สี่ จะเป็นไม้สักทองทรงกำคอร่องนิ้วครับจำแค่นี้เลยเดี๋ยวไปดูรีวิวท้ายคลิป
อ๋อมือสอดมีมีสองไม้กำคอก็มีสองไม้
ใช่นะครับไปดูท้ายคลิปครับท่านผู้ชมนะครับพูดมากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อยากพูดเร็วอยู่แต่ว่าแอคโคมันไม่เป็นใจนะครับอืมโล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 สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดไปสวัสดีครับ
มัน
โดนครับท่านผู้ชม โดนครับโดน เรียบร้อยเรียบร้อยมามา ตัวหลุดตัวหลุด เข้าลำคอเลยครับ เข้าลำคอครับ เข้าลำคอครับท่านผู้ชม เข้าลำคอครับ นี่เป็นไงท่านผู้ชม จังหวะขึ้นพอดี แม่ เข้าหัวเลยเป็นไงปืนศูนย์ สุดยอดเลย
คนแม่นอะ
แม่นเลย นี่ท่านผู้ชม ปืนศูนย์ เข้าลำคอ รอดไหมไม่รอดเนาะ
โอ้โห ไม่น่ารอดอะ
<laughs> อูใหญ่นะเนี่ย เกือบเท่าแขนนะท่านผู้ชม แม่ นี่ท่านผู้ชม ศูนย์หลัง ตัวนี้เป็นตัว prototype ที่ผมทดสอบนะครับ ก็ถือว่า ไม้แรกเลยขี่รถมาถึงก็ยิงเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่มาทดสอบนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ยิงขวดน้ำนะครับก็ถือว่ามันแม่นละผมก็เลยมาลอง นี่ศูนย์หน้าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่า ถ้าตัวที่ผมวางขายจะวาง fiber optic หน้ากับหลังนะครับ จะวาง fiber optic หน้ากับหลังนะครับจะเป็นศูนย์สีแดงนะครับศูนย์หลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ราง X ที่คั่นปีกก็คือ super top อ่ะท่านผู้ชมผมจะเจาะไล่เบาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ ที่สุด
โอ้โหคนแม่น
แม่นไหม
โคตรแม่น
ถือว่าสุดยอดนะ
เกือบตั้งกล้องไม่ทันอ่ะเมื่อกี้
ปึ้งเดียวจบเลย นะครับ ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชม หน้าไม้ยิงปลา แบบติดศูนย์ให้ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัวนี้เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับที่ผมพัฒนาเองนะครับ ศูนย์เปิดข้างพัฒนาเองครับ แม่นไม่แม่นคิดดูไม้เดียวจอด บอกเลย ท่านผู้ชม ที่สุดจริงๆเย็ดเคเวลิกูดครับธนากรฟิชชิ่ง ขายเฉพาะของที่มี คุณภาพและใช้งานได้จริงเท่านั้นครับ ปืนศูนย์ธนากรครับ ฝากไว้ด้วย แก้ว ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบความแม่นของปืนศูนย์ของผมนะครับตัวนี้เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับศูนย์หลัง ศูนย์หน้าเป็น stainless steel นะครับตัวนี้เป็นนะครับ เขาเรียกว่า fiber optic นะครับสีเขียวนะครับชัดเจนยิงตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ เป็น roller นะครับปีกนะครับ stainless steel ธนากรฟิชชิ่งที่คั่นปีกครบพร้อมใช้จริงๆตัวนี้เขาเรียกว่าปืน over super top นะครับ over super top roller ก็ให้นะครับเจาะไล่เบาทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามนะดูดิศูนย์หน้ามันนี่ศูนย์หน้าเปิดข้างนะครับ
โอ้โห
ครบจบในที่เดียวพานท้ายเป็น ไม้ประดู่นะครับถ้าฝนตกนะเห็นไหม มันจะดูเรื่อยๆหน่อยฝนตกนะครับตอนนี้เราออกมาถ่ายมันฝนตกแต่ว่าก็ถ่ายเหมือนเดิมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป้าแรกนะครับเป้าแรก ผมจะเอาลูกมะนาวลูกใหญ่ตั้งไว้ นี่ เป้าที่สองมะนาวลูกเล็ก เป้าที่สามฝาขวดน้ำแม่งอย่างเล็กอ่ะหน่อยเดียวอ่ะฝาขวดน้ำอ่ะตั้งไว้ อ้าวเฮียละฮะ ครับผมเป้าจะมีตามนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะแม่นมากน้อยขนาดไหนไปดูนี่ขวดน้ำใหญ่ขึ้นมานิดนึงอันนี้ใหญ่ผมจะลิงยิงไล่ไปตั้งแต่เป้าใหญ่เป้าเล็กแล้วก็ฝาขวดน้ำนะครับไปไปดูกัน มายิงประมาณนี้เรายิงปลากันประมาณนี้ครับหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร เก้าเมตร สิบเมตร มา ยิงอยู่ที่ประมาณสิบเมตรครับมาตากล้องมาดู มาทดสอบปืนศูนย์ธนากรฟิชชิ่งครับตัวนี้สองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับติดศูนย์ ไล่เบาจบทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาดูกัน สิบเมตรนะประมาณสิบเมตร
อื้อหือ
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าปะไปดู มะนาวน่าจะแตกอ่ะ ลูกมะนาวน่าจะแตกเข้าเลย เข้าขวดน้ำด้วยหรือเปล่า โอ้โห ท่านผู้ชม เป็นไง สุด โดนขวดน้ำเปล่าวะ ขวดน้ำไม่โดนอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่โดนโดนลูกมะนาวครับแต่ว่ามันโดนแบบ
โดนฉีกอะ
เออมันฉีกมันฉีกมันไม่ได้แบบโดนละลอยแบบติดอ่ะ นี่เดี๋ยวยิงลูกเล็กดู เป็นไงปืนศูนย์ธนากรเชื่อยังว่ามันดีอ่ะ
โคตรแม่น
เชื่อยัง บอกเดียว จบเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปซื้อเหี้ยอะไรใส่เข้ามาเลยซื้อแค่ลูกดอกแค่นั้นแหละบอกเลยนะครับนี่ ใส่ให้ครบทุกอย่างเจาะไล่เบานะครับท้ายไม้ประดู่แบบจบแล้วท้ายไม้ประดู่นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังครบจบพร้อมใช้ครับสองเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวมาดู เป้าเล็กนะครับว่ามันจะโดนหรือเปล่าไป ครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงเป้าที่มันเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือลูกมะนาวนะครับเล็กมากนะครับถ้าท่านผู้ชมยิง โดนลูกมะนาวนะเหมือนผมตอนเนี้ย ไม่ต้องไปพูดถึงว่ายิงโดนปลานิลหรือเปล่านะครับปืนตัวนี้มันช่วยได้ครับศูนย์เล็งช่วยได้แน่นอนนะครับไปเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ
โอ้โห
ไม่โดนเป็นไปไม่ได้ โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหม มันโดนอ่ะแต่ว่ามันโดนแบบ มันโดนแบบเฉียวๆอ่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าโดนนะเท่านี้มันลูกแค่นี้เองเห็นไหมเทียบกับจมูกผมหน่อยเดียวมา เดี๋ยวเรามาดูผมจะยิงฝาขวดน้ำให้ดู
ท้าทายบีก
มาดูนี่เห็นไหมนี่ฝาขวดน้ำเล็กกว่าลูกมะนาวอีกอันนี้ลูกมะนาวใช่ไหม อันนี้ฝาขวดน้ำครับ เห็นไหม เล็กหน่อยเดียวผมบีบให้มันแหลมๆนะเพื่อที่จะตั้งได้ ที่จะตกลงมันตั้งได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับยิงมะนาวเอ้ยไม่ใช่ยิงขวดน้ำฝาขวดน้ำไป แม่แน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูฝาขวดน้ำ จะโดนหรือเปล่าอ่ะไปดู
เป้าโคตรเล็กอ่ะ
จวดแฮง
โอ้โห
อื้อหื อ
โอ้โห
สุดยอดท่านผู้ชมนะครับ หน้าไม้ยิงปลาธนากรฟิชชิ่งติดศูนย์เล็งให้เลยนะครับท่านผู้ชมศูนย์เปิดข้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทำไมกูแม่นจังเลยวะ ปลาขวดน้ำโอ้ โอ้ นี่ท่านผู้ชม เป็นไงยิงฝาขวดน้ำ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งนกกระจิบนกกระจอกว่าไม่น่าจะเหลือ
เรียบร้อยหมดดูดิดูดิดูมันปักเข้า
นี่ท่านผู้ชม ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกเจาะไล่เบาทั้งลำที่คั่นปีกปีกเลดแถม roller นะครับยางนะครับสุดยอด ปีกธนากรฟิชชิ่งด้วยศูนย์หลังเป็นศูนย์ยกปรับระดับได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับชุดนี้พร้อมใช้พร้อมเล็งทุกสิ่งทุกอย่างเลย สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สองพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทครับจะส่งฟรีไหม
ส่ง
อ่ะส่งฟรีไปเลยเนาะจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางด้วย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ไม่พูดมาก เดี๋ยวผลิตไม่ทัน แก้ว ดูยิงฝาขวดน้ำแม่งสุดยอดจริงๆ ดูดิ
โอเค